อาหารอาหารอาหารโอ้โหอาหารดีดี โอ้โหอาหารนะโอเคทางนี้เราก็มาอยู่ในเกมหนอนกันอีกแล้ว
นั่นน่ะไอ้นุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หมอนี่มันสมควรตายไอ้หมอนี่
โทรบอก
นี่แน่ไม่เหลือซากเลยทีเดียว ผมเปิดมาแล้วฆ่าได้แล้วนะ
หนูค่อยเปิดอ่านนะ
ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ลายต่อไป อันที่สอง
อ่ะมาแล้วหมอมาแล้วไอ้หนูมีถุงมือปะล่ะ
ไอ้นุ่นมันไลน์มาว่าไอ้จิรพงษ์ไปบอก
คุยกันตลอดอย่างเงี้ยเหรอ
สงสัยเนี่ย
เนาะ มีถุงมือมากันปะล่ะ
ตอนนี้นะเรา
หรือแกนั่นแหละลอง
ไม่เอาอะมิวเดี๋ยวเกิดเลือด
เขียวนะตอนนี้ เราจะทำการ
ฮะมี
นี่อ่ะไอ้บอนี่ ว้าว
เขาก็จะไม่รู้ระดับไง นั่งตรงนู้นแหละมันเปิดได้หายตัน
วินาที ต่อมานะเราจะไปเลือก skin กันดีกว่าแล้วนะ
มันสนใจ
ต่อมาเราจะเอาเป็น skin
ไม่ได้ดูเหรอวันนี้เราลูกเกงขาสั้นแล้วลายสก๊อตด้วย
อะไรดี
เอามาให้อะไม่รู้
ดีเอาสีส้มเลยครับ แบบสีส้มมา เอาเลยมา นี่มา ไอ้หมอนี่หมอนี่นี่เอา
หนูคอยบอกแล้วนะพอยัง
มาถึงก็ตายแล้วนะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเมื่อกี้ขึ้นแบตหมดครับ เอา
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวอุ้ยได้เยอะได้เยอะได้เยอะดีได้เยอะดี
ถ้าเห็น
ว้าวนี่ไข่ดีนี่โอ้โหมีไข่แตกก็ไม่รู้เนี่ยนะตรงนี้เนี่ยเพียบเลยเฮ้ยไอหัวนี่ไอหัวนี่เหมาะกับการฆ่า เรียบร้อยตายแล้วนะโอ้ยเราฆ่าหมอนี่ได้แล้ว
เนี่ยนะ อ่ะ
เราฆ่าหมอนี่ได้แล้วนะโอ้โห บอกเลยว่าตัวใหญ่ขึ้นแบบ เยอะเลยนะ
ถุงมือ
ไอ้ขึ้นนี่นี่นี่ไอหมอนี่ไอหมอนี่หมอนี่หมอนี่ไอหมอนี่บอกเลยว่า รอดนะเนี่ย ตัวนี้รอดอยู่นะ ไปไปไป นี่แน่ตายแล้วนะแก ตีหัวดีดี มาได้มาได้มาได้นี่นี่กิน หางไปโดนตายไปเลยไม่ได้แก
จะอื้อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย นายเฮ้ยสักที
โอ้พี่น้องนี่ถึงนี่เลยวิว
โอ้โหละ มาไอหมอนี่มันโอ้โหมันห้อมล้อมเราเว้ยเฮ้ยทางหลังนี้มีทางออกมาแล้วมาฟึบ ไอหมอนี่ไอเสือไอเสือไอเสือ
ขึ้นอยู่
เรียบ โอ้ยตาย
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด
เอาดินะครับเอาดิเอาดินะครับ
มันทีชัดเลยอ่ะ
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วจระเข้จระเข้
ต้องรอพรุ่งนี้อีกวัน
เดี๋ยว เราจะไปฆ่าพวกตัวใหญ่นะครับ เราจะไปฆ่าตัวใหญ่กันอย่างเช่นไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่นี่เอา
ชัดอยู่เลยวิว
แสดงว่าจำนวนวันยัง
ทำยังไงดี ขายดีจนไม่มีเวลา
แกบอกแกไม่มีอาการ
งานเยอะขนาดเนี้ย
ก็เลยถูก
โอเคนะสำหรับวันนี้พอแค่นี้บาย
แต่จาง
เข้าวันนั้นไหม